อุปกรณ์ล้างรถจริงจังจากคนจริงใจ สแกน QR Code บนหน้าจอหรือลิงก์ใน pin comment ได้เลยครับ
หลายๆคนนะครับผมอยากให้ผมเรียกมันถูกต้องว่าเป็น Alphard นะครับผมแต่ว่าเราติดปากกันไปแล้วว่าเป็น Alphard นะครับผมเหมือนที่ผมไม่เรียกภูเก็ตว่าฟูเก็ตนะครับ แล้วผมก็ไม่อ่านสุวรรณภูมิว่าสุวรรณภูมิมีด้วยครับ
สวัสดีครับ พวกคุณคงเห็นกันแล้วว่าวันนี้เราอยู่กันกับ Alphard ใหม่ ใช่ครับ วันนี้เราจะมารีวิว Alphard ใหม่
และสำหรับ Alphard ปีนี้นะครับเห็นได้ว่าจะมีแต่ตัวไฮบริดการรับประกันก็เลยหนักแน่นตามไปด้วยขยายการรับประกันคุณภาพสูงสุด5ปีหรือ 150,000 โลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนสำหรับ14ระบบมาตรฐานรถยนต์8ปีหรือ 225,000 กิโลแล้วแต่ระยะใดถึงก่อนสำหรับระบบเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังที่สำคัญนะครับอย่าลืมดาวน์โหลด Toyota T-Connect ให้รถคันนี้แอปมาพร้อมบริการด้านความปลอดภัย Find My Car Test Track SOS Geofencing ให้ความอุ่นใจในการเดินทางบริการแจ้งเตือนการเข้ารับบริการมีประกันภัยขับดีลดให้และยังสามารถสะสมคะแนน The One ในแอปไว้เข้าศูนย์เป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ
และนอกจาก Alphard ใหม่แล้ว เรายังเอา Alphard แพทเก่ามาเทียบด้วย แต่สิ่งที่ท่านผู้ชมที่เคารพในวันนี้จะไม่ได้เพียงแค่ข้อมูลในเรื่องของสเปค แต่คุณจะได้มุมมองจากผู้ใช้งานจริงแบบผมทั้งคนนั่งคนขับ และเดี๋ยวผมจะแถมเรื่องของคนที่กำลังหามือสองอยู่ตอนท้ายคลิป และปัญหาต่างๆของการใช้งานและซ่อมที่ไหน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่นเก่ากันก่อนเลย เพื่อที่จะรู้ว่าในรุ่นใหม่นี้มันจะมีอะไรที่ยกระดับขึ้นไปจากรุ่นเก่าให้เห็นได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวผมจะเริ่มกันก่อนว่าทำไมรถคันนี้มันถึงเป็นรถที่โคตรดี 1 พอมันเป็นรถตู้มันโคตรอเนกประสงค์เลยแล้วเนี่ยคุณดูของดิคุณวางของได้แบบไม่ต้องไปเดินไปอ้อมไปเก็บหลังรถคุณก็โยนไปประตูไฟฟ้าด้วยเห็นนะถ้าเกิดคุณต้องไปรับลูกหรือคุณมีลูกเยอะอย่างเงี้ยคุณดูข้างหลังปรับมาเป็น7ที่นั่งได้ถ้าเกิดคุณเอามาใช้ไปทำธุรกิจคุณเอาคนขับรถคุณมานั่งนอนสบายๆนั่งทำงานได้ถ้าเกิดคุณต้องขนของชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นกระเช้าถ้าเกิดแบบช่วงปีใหม่แบงค์แจกกระเช้าคนรู้จักแจกกระเช้าคันนี้พับเบาะขึ้นมากระเช้าได้สบายคันนี้ผมเคยขนกลองชุดสบายมากแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องเอามาขับเองบางคนบอกเอ้ยไม่อยากขับรถตู้คันนี้ขับเหมือนรถเก๋งมากๆวงเลี้ยวของรถคันนี้ดีกว่า Honda Accord ที่ขายอยู่ปัจจุบันอีกและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณสามารถนั่งหลังแล้วปรับเบาะรองน่องได้หรือเบาะหลังเอนไฟฟ้าหรือคุณสามารถเปิดเบาะนวดได้แต่เพราะว่ามันเป็น Toyota มันทนครับมันไม่ค่อยพังรถคันนี้นะผมมีเปลี่ยนไปที่ไม่ใช่รายการซ่อมแซมมีแค่ลูกปืนล้อหลังแล้วก็พัดลมหน้าแค่นั้นผมวิ่งมา 250,000 กว่าโล แต่รถคันนี้มันก็มี หลายๆปัญหาที่ผมอยู่ด้วยแล้วผมเจออย่างเช่นความ กองแก๊งของรถคันนี้มันถ้าเกิดคุณปิดประตูแรงๆมันจะ เหมือนรถกระบะแล้วคันนี้ ผมไม่รู้ว่า Toyota เขาซ่อนไมโครโฟนของบลูทูธไว้ที่ไหนเวลาคุยโทรศัพท์หรือคุยงานในรถที่ผมต่อบลูทูธคุยไม่รู้เรื่องบวกกับว่ารถคันนี้เก็บเสียง ไม่ดีเลยคุณวิ่ง120นะเสียงดังมาก ข้อดีข้อเสียของเจนนี้ผมพูดไปละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ Alphard Vellfire เจนใหม่เนี่ย Toyota เขาได้ขยับมาตรฐานขึ้นไปขนาดไหน ช่วยไอ้เหี้ย
ข้างใน ข้างใน
โทษนะ ขออนุญาตใช้คำอุทานก่อนเลยว่าไอ้เหี้ย
จริงครับ
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะจริงๆคือเริ่มจากตรงไหนก่อนเดียวเอาเริ่มจากประตูก่อนเดียวคือ Vellfire กูอ่ะมันจะมีความกองแก๊งอยู่มากๆเลย
อือฮึ อือฮึ กองแก๊งนะครับ
เวลาแบบเปิดปิดประตูอ่ะ
อือฮึ
ได้ยินเสียงน่าจะได้ยินเสียงกันมาแล้วล่ะ เหมือนรถกระบะแล้วอันนี้คือแบบอย่างสมมติแล้ว อย่างนุ่มอ่ะ แล้วนี่ คันนั้นต้องมาเกี่ยวอ่ะ E-Class ก็ต้องเกี่ยว
อือฮึ
ถ้าเป็น S ถึงจะไฟฟ้าถูกป่ะ
ถูกต้อง
เบาะก็ลูกเล่นเยอะขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยนะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะ Alphard มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเทคโนโลยีมากอะเนาะ แต่เอาจริง ๆ แล้วก็จริงๆเออมันเกี่ยวกับคนข้างหลัง
เกี่ยวกับคนนี้ หมายถึง เบาะ
แต่ว่าส่วนตัวเอาที่ชอบขึ้นมาจริงๆคือโหคือเบาะหน้านะเบาะหน้ามันนั่งสบายกว่าคันที่แล้วมาก คือต้องบอกก่อนว่าฮาร์ทก็มี Alphard ในรุ่นที่แล้ว ส่วนตัว Alphard อ่ะมันเป็นรถที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีหน้าจออะไรมาก แต่ว่าถ้าเราเห็นอะถ้าเราดูอย่างเงี้ย
ครับ
หน้าจอเนี้ยมันเหมือนใน Lexus เลยนะเว้ย ไอแหวนปรับแอร์ตรงเนี้ย นี่คือ Infotainment Grade Lexus ที่ Toyota เอามาใช้เลยเว้ย แต่ว่าประเด็นคือ
ใช่
โอเค มันไม่ใช่ strong suit ของพวกLexus Toyota อยู่แล้วที่แบบมันจะแบบดูมีจอเวอร์ๆแบบ Tesla หรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้ต้องการไงนึกออกป่ะ เราต้องการแบบตำแหน่งขับที่ดีเบาะที่นั่งสบาย visibility ที่แบบ หรือว่าทัศนวิสัยที่แบบมันกว้างมันใหญ่แล้วรูที่เสา A ที่มันมีกระจกอยู่อะก็แบบมันใช่มันช่วยได้เยอะมากๆอะมันไม่
ดีมากใช่ อันนี้เราจะเรียกเป็นเสา A แล้วเป็นเสา B แล้วนี่เสา C เลยป่ะหรือเราจะเรียก A เสา A1 กับเสา A2
อันเนี้ยแล้วแต่เลย อันเนี้ยแล้วแต่เลย เออส่วนที่เหลือมันก็คือแบบ current gen Toyota อย่างเช่นหน้าจอ Camry พวงมาลัย Camry ยกเว้นลายไม้ แล้วก็ที่ยกมาจาก Lexus อีกเรื่องเดียวก็คือไอ้
ฮะ
touchpad ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เออที่มันจะเป็น multi function อะแล้วเราต้องแบบถ่าย touchpad ตรงนี้เอาอะซึ่งในนึงแล้วอะคิดว่าเป็น approach ที่ดีที่สุดแล้วของการเป็น touchpad แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็ยังอยากได้ปุ่มอยู่ดี ซึ่งคันนี้ก็ยังมีปุ่มอยู่ก็คือพวกลูกบิดอย่างเงี้ยลูกบิดเสียง ลูกบิดแอร์บางอย่างอาจจะต้องยอมนิดนึงว่ามันอยู่ในจอ แต่ว่าการปรับแอร์ทิศของแอร์แล้วก็ปรับอุณหภูมิอะแล้วก็การปรับเสียงอะยังโอเคมากๆอยู่ส่วนที่เหลือก็คือแบบเออไม่
ใช่แล้ว
พอใจมากๆแล้ว
ไอ้ นี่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 อันเนี้ยน่าจะมาเอาใจพวกสาย tech อ่ะ
อือฮึ
จะได้แบบไม่ต้องแบบบอกคนขับรถแบบ เออหรี่แอร์ให้หน่อย นี่หรี่แอร์ได้ฮะ แล้วมันปรับเครื่องเสียงได้ด้วยถูกปะ
ใช่ แล้วมันก็จะมี preset ของตัวเบาะหลาย ๆอย่างอยู่ในนั้นแต่ว่าภาษามันอาจจะมีตกหล่นนิดนึงนะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าอยู่ในเมนูภาษาไทยอ่ะอย่างเช่น การเห็นเฉดสีไหมคำว่าเฉดสีตอนแรกอ่ะนึกว่าสีของ
เฉดสี
ambient lighting แต่จริง
โอเค
ๆ มันคือ sunshade ของข้างบนและข้าง
Let me try. Oh shit เดี๋ยวนะมันมีข้างหลังด้วยเหรอ
ๆอืม
เดี๋ยวนะ โห เดี๋ยวนะ คือสำหรับราคา4 ล้านเท่าเดิมอะรู้สึกว่า นี่4.2 ล้านใช่ปะ
สี่ประมาณ42 ถึง 46 ตัวมีสามตัว
คันนั้นก็สี่คันของกูสี่แปดสี่แล้วก็หลักหมื่น
อ่าใช่
แบบ แบบมันได้ของเยอะขึ้น
อันนี้41 42ประมาณเริ่ม
มันได้ของเยอะขึ้นแบบ เยอะขึ้นมากๆ นี่เรายังไม่ได้พูดถึงระบบไฮบริดใหม่ด้วยนะ
แล้วก็ที่ชาร์จช่องชาร์จอะไรก็อยู่จุดเดิม แต่ว่าพวกการปรับเบาะหรืออะไรเงี้ยนั่นแหละ
ขอคอมเมนต์ตรงนี้หน่อยได้ปะว่าแบบคือรถส่วนใหญ่มันก็จะทำเหมือนกับไอ้
ได้
panoramic sunroof ที่แบบจะเว้าไปถึงข้างหลังใช่ปะ
อือฮึ
แต่อันนี้คือมันให้อีก feel หนึ่งเลยอะแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันมานั่งดูก่อนว่าแบบเอ้ยทุกคนมันทำแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วแบบ how should we do it better อะแล้วแบบมันเหมือนมันรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในเครื่องบินเจ็ตอะ
อืม
แล้วแบบอันเนี้ยคือแบบ first class จริงๆอะ
อืม
อันนั้นคือมีแค่เบาะที่รู้สึกเป็น business class คือโอเคมันมีเบาะ
นี่ นี่ถ้ามีโต๊ะพับกินข้าวก็ first class เลยนะ
มีอันเนี้ย
มันมีโต๊ะไอ้โต๊ะนั้นเหมือนเดิม
เออแต่ถ้าแบบพับออกมาอย่างนี้ได้ฮะ
แต่มันยึดดีขึ้นเยอะมากเลยนะ แล้วมันทิ้งที่วางแก้วไปมันไม่ต้องเป็นที่วางแก้วแล้วอ่ะมันวางไม่ได้เว้ยที่วางแก้วในตัว
ดีละ ดีละ ดีละ
Alphard ตัวที่แล้วอ่ะมันแบบเขาเรียกว่าหลุมมันเตี้ย แล้วทีเนี้ยแก้วมันจะพลิกตัวเออแล้วมันจะพับไอ้ตัวนั้นมันจะพับแล้วมันจะพลิกตัวแก้วข้างในนั่นนะเออ
ใช่ มันกระพือ มันกระพือมันจะหก อันนี้ แบบนี้ดีกว่าเยอะแล้วมีตัวดันล็อกด้วยแบบ oh my god
ดีกว่าเยอะ ใช่แต่ว่า access ของไอ้ตัวปรับเบาะมันอาจจะต้องล้วงกระเป๋านิดนึงอาจจะรู้สึกแบบเออ
ตรงนี้นะ ผมชอบมาก ๆ แล้ว คือ อ๋อ เครื่องเสียง Vellfire กูอ่ะไม่ค่อยดี คือซื้อ Vellfire คือไม่ได้แบบคาดหวังว่าแบบเครื่องเสียงจะดีอยู่แล้วแต่แบบไอ้ JBL ตัวเนี้ยดีขึ้นเยอะมาก
ไม่แต่เมื่อเทียบกับพวกยุโรปก็ยังมันก็ยังไม่ถึงอะเอาจริงๆแล้ว
ๆ อ่าใช่ใช่
นะถ้าเกิดเรียกกับซีดานยุโรปหรือ SUV ยุโรปแบบพวกเบนซ์
อ่า
BM อะไรเงี้ย Harman Kardon Bowers Wilkins
อ่า อันนั้นดีกว่า
Burmester แต่อันนี้ก็ใช้ได้แล้วแหละอยู่ได้แต่มันไม่strong
อันนี้ดีกว่า ไม่แต่
เท่าเครื่องเสียงใหม่ๆของรถยุโรปแหละ
เราต้องนึกภาพด้วยว่ารถคันนี้ราคาที่แท้จริงของมันอะที่ญี่ปุ่นอะเขาขายเริ่มต้น1.4 ล้านเองนะ
ใช่แต่มันสู้
มัน
รถยุโรปไหวอะด้วยสรรพคุณมันอะ
ใช่ ใช่
แต่จริงๆอะคิดว่าไฮไลท์ของคันนี้น่าจะอยู่ที่การขับมากกว่าเพราะว่าจริงๆรู้สึกคนละคันเลยอะจะลองปะล่ะ
เราจะไปขับเลยไหมไป
ไปดิเออ
let's go
0 ถึง 100 Toyota Alphard 2024 นะครับผม 3 2 1
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ลอยแล
เมื่อกี้ออกแล้วห้น้ายกนิดนึงเลยนะ
ว นิดนึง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 เอาจริงๆป่ะคือมันลาก
แรงขึ้นเยอะ
แล้วมันไหลดีมากที่ถูกใจนะก็คือพละกำลังโอเคอัตราสิ้นเปลืองอ่ะคือเขาจะเคลมประมาณ17 18อ่ะ
อย่า
แต่ว่าถ้าใช้จริงๆว่าอาจจะเหลือ15 16
15 ก็ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับรถไฟเนี้ย
เออมันดีมากไงเพราะว่ากู ตัวกูอ่ะมันเป็นเบนซินไงเมื่อก่อนอ่ะมันได้9ถึง11อ่ะ9ถึง12อ่ะมัน
พอกันครับ พอกันครับผมก็เบนซิน
เอาแย่ๆคือหลักเดียวอ่ะเอาแย่ๆคือหลักเดียวอ่ะทีเนี้ยพออย่างฮาร์ดอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าด้วยแบบทิศทางมันเหมือนแบบโดนเรียกว่าบังคับไปซื้อรถเก๋อย่างเงี้ย
อืม
มันก็แบบว่าไม่กล้าซื้อระบบไฮบริดไงกลัวว่าเดี๋ยว
เกดูแลไม่ได้
จะต้องกลัวเกดูแลไม่ได้ก็เลยแบบโอเคเบนซินนั่นแหละแล้วก็ไปสู้ค่าเชื้อเพลิงเอา
สำหรับคนที่ไม่กล้าซื้อรถไฮบริดโตโยต้านะ คือตอนนี้อู่ซ่อม Alphard Vellfire ไฮบริดอะโดยเฉพาะเลยนะ มีเยอะมากเลยนะแต่ก็คันนี้ก็คือระบบไฮบริดเนี่ย ก็จะเป็นระบบใช้คำว่า next gen ได้ไหมเอางี้เอางี้ไม่อยากใช้คำว่า next gen เพราะอะไรรู้ปะ Camry เขาเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ไฮบริดมาเป็นตัวลิเธียมลิเธียมแล้วถูกปะแต่คันนี้ยังเป็นNMC
อืม
อยู่ แต่คราวนี้ไอตัวระบบไฮบริดของรถคันนี้ ถ้าใน Camry เนี่ยมันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ 2 ตัว แต่ในคันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ 3 ตัว ไอตัวที่ 3 เนี่ย มันอยู่ที่เพลาขับหลัง คันนี้มันก็เลยกลายเป็น technically E all wheel drive หรือ Toyota เรียก E4 ใช่ไหม
ใช่
ไอความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือแชสซีคันนี้เมื่อเทียบกับรถบิวอะแม่งดีกว่าเยอะ
ใช่ไม่มันคนมันโอ้โหคือเอางี้นะที่อยากข้ามจาก gen ที่แล้วมา gen นี้เลยนะถึงแม้รถจะมีอายุแค่แบบ3ปีอะเอาพูดตรงๆนะแชสซีช่วงล่าง
อ๋อ ใช่
รถมันไม่จะไม่มันไม่กระป๋องแล้วอะมันแบบมันรู้สึกว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันดีอะนึกออกว่าหลายๆอย่างอะ
ใช่ มัน Amazing มาก แต่มันก็ต้องว่ากันตามตรงด้วยว่าไอ้แพลตฟอร์มของ Alphard Vellfire เก่าอ่ะ มันไม่ใช่ TNGA ไง มันเป็นก่อน TNGA อ่ะ
อืม
แล้วพอ Toyota เขาขยับมาใช้ TNGA อ่ะ มันมีการใช้ Spot Welding เพิ่มขึ้น มีการใช้ Adhesive เยอะขึ้น มีการใช้วัสดุที่ซับเสียงดีขึ้นแบบมันเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดจริง ๆ นะ Toyota ก่อน TNGA คือใครนั่ง Altis อะรู้เลย นั่ง Altis รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ตามแท็กซี่อ่ะ
Feeling มันคันเก่ากับคันเนี้ยแม่งคนละคันกันเลยเว้ยในขณะเดียวกันนะถ้าเราดูที่ตลาดยุโรปอะแม่งก็คือรถแบบคล้ายๆเดิมบางคันขับแย่ลงด้วยอะซีรีส์5 E-Class อะมึงสังเกตป่ะ
อืมอืม
เข้าใจความหมายป่ะ
อืม
แบบที่อื่นมันอยู่ที่เดิมอะแต่พออันเนี้ยมันเหมือนแบบมัน break through innovation มันมาในเชิงของช่วงล่างกับไอตัวแชสซีอย่างเงี้ยมันรู้สึกมัน
ครับ
fresh ขึ้นเยอะเลยอะ
ใช่
มันก็เลยแบบมองแบบอันเนี้ยคือตั้งแต่ Camry Accord อะไรขึ้นมานะไอของรถญี่ปุ่นอะคือรู้สึกว่าแบบ มันพรีเมียมขึ้นเยอะมากๆแล้วกันเอางี้แล้วกัน
มันพรีเมียมขึ้นเยอะมาก ๆ ใช่อย่างแต่มันก็ถ้าอย่าง
มันพรีเมียมเยอะขึ้นมากๆแล้วกัน
Benz E-Class ของเดิมมันเป็นช่วงล่างไฟฟ้าบวกโช้คถุงลมถูกปะ
อือฮึ
ไอตัวใหม่มาเป็นสปริงกับโช้คธรรมดา
อืม อืม
ซึ่งคนก็บอกว่าเออดีแล้วมันจะได้ไม่พัง แต่ก็คือมันคือถ้าเทียบกับ gen เก่าอะถ้าเกิดไปดูคลิปอะไอจังหวะที่รถมันยุบพร้อมกันไอตรง speed bump อะจะเห็นเลยว่าไอ
อืม
E-Class เก่าอะ มาช่วงล่างมัน reset เร็วกว่าตัวใหม่เยอะเลย
อืม
ด้วยระบบไฟฟ้า แต่คือพอมันเอาออกมันก็บอกอ้างได้ว่าแบบเออ คุณไม่ต้องดูแล แต่คือถามว่าตัวเก่าอ่ะมันถ้าเทียบ feel นะ ตัวเก่าดีกว่า
ถ้าเกิดเรามาดู BM อ่ะใน4 ล้านมันก็จะเป็นซีรีส์5ใช่ป่ะ
อืม yes
เอาจริงๆว่า G60 กับ G30 อ่ะ
อืม
ขับไม่ต่าง ความรู้สึกประจำวันไม่ต่างความนิ่มแข็งการยึดเกาะถนนไม่ต่าง
ความ ความรู้สึกประจำวันใช่ไหม อืม
ก็เลยแบบมันจะคนละแบบเข้ามาสัมผัสแบบนี้มันจะคนละ
อืม
feel นิดนึงคือที่อื่นแม่งก็คล้ายๆเดิมอ่ะแต่ที่เนี้ยมันเหมือนรถคนละคันเลยไง
ใช่
แล้วเกี่ยวกับเรื่องไอ้ input ของ Toyota อะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้นะไม่รู้เป็นไรชอบคันเร่งคันนี้มากเลยคันเร่งของคัน
มันตามเท้าใช่ไหม
ใช่มันติดเท้ามากเลยอ่ะ
250 แรงม้า
มันตึงแล้วมันติดเท้าดีมากเลยอ่ะ
250แรงม้า
แล้วพวงมาลัยก็ไม่ได้แบบว่ามี logic พวงมาลัยทดแปลกๆแบบมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันก็แบบไวแล้วก็แบบเบาแล้วก็ค่อนข้างคมอ่ะที่เหลือเบรกก็เบรกก็จะมีแบบติดเป็นเบรกไฮบริดนิดหน่อยแต่มันคือมันก็โอเคอ่ะ
ใช่ใช่
คือหลายๆอย่างในคันเนี้ย
ครับ
ถ้ามีคันเก่าอ่ะกล้าพูดให้กับอัปเกรดได้ แต่
ใช่บิว
ในตลาดรถยุโรปแล้วกันจะแบบมีคันเดิมก็วิ่งคันเดิมไปก่อนมันยังไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมันจะพูดคนละแบบอ่ะมันคนละ
อืม เออ
feel กันเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้เห็นด้วย อันนี้เห็นด้วย ที่รู้สึกว่าแบบที่อยากอัปเกรดจริงๆอ่ะมีนอกจากเรื่องไอ้แชสซีกับช่วงล่างแล้วบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก ไอ้ของเล่นข้างในอ่ะดีขึ้นเยอะเลยนะ
อือหือ
เมื่อก่อนเบาะไอ้เบาะตัวเนี้ย ถ้าเกิดบิวจะเลื่อนอ่ะเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เมื่อก่อนไอ้ตรงเนี้ยถ้าบิวจะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังอ่ะ เลื่อนมือนะ แล้วแบบแม่งพรีเมียมขึ้นเยอะพรีเมียมขึ้นเยอะ อย่างที่ผมว่า <laughs> ผมแพ้ลายไม้ ถึงแม้ว่าจะมีแค่นี้นะ แต่คือผมแพ้ลายไม้ผมว่าผมชอบลายไม้มาก ผมชอบรถที่มีลายไม้ แล้วก็แบบมันมีการพัฒนาภายในหลาย ๆ อย่างเนี่ย แบบเฉดที่เก็บแว่นตรงนี้ ไอ้นี่ก็ปรับเรื่องที่วางแก้วก็ปรับมาแล้ว แล้วการเก็บเสียงอ่ะ ถือว่าดีขึ้นนะ เครื่องเสียงในรถคันนี้ดีขึ้นเยอะมาก มันมีอะไรให้พูดอีกอะถ้าแบบอยากให้มันดีขึ้นเรื่องอะไรอะ
เรื่องเดียวเลยคือระบบไฮบริดโตโยต้าอ่ะอย่าง gen นี้แล้วกันเวลาเราถอนคันเร่งอ่ะมันจะมีช่วงที่เครื่องมันหยุดจ่ายน้ำมันถูกป่ะแต่เครื่องมันยังหมุนอยู่และทีเนี้ยมันจะมี resonance หอนๆออกมาจากเครื่อง
อ๋อเสียงดัง
ทำให้เครื่องมันหอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันจะมีบางช่วงที่เครื่องมันหอนน่าจะเป็นข้อเสียเรื่องเดียวที่แบบมันรู้สึกมีผลต่อความสุนทรียภาพในการเดินทางและการขับขี่อ่ะมันน่าจะทิ้งอยู่ feel แบบเหมือนมึง rev ทิ้งไว้
ไม่ม
3,000 อะไรอย่างเงี้ย
ันรอรอบเผื่อมึงจะเดินคันเร่งต่อหรือเปล่า
ใช่ นั่นแหละแต่
เพราะมึงอยู่ sport mode
ใช่
ลองเข้า eco mode นะเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ดับเลยนี่ใช่ปะ
มันมีบางช่วงที่มันจะกอรอบรอตอนนี้อาจจะเป็นแบตมีมั้งไม่รู้อ่ะ
อ๋อ แต่เข้าใจเข้าใจคือระบบไฮบริดโตโยต้ามันเป็นซีรีส์ผสม parallel อะถ้าลงลึกไปดูคลิปปุ๊บปุ๊บได้ อีกอาการหนึ่งที่บิวว่า gen เนี้ยทำดีขึ้นคืออาการของเวลาเราเจอลูกระนาดอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราไม่เอารถหน้าตรงๆไปอะ มันจะโคลงเคงมากเลย ไอ gen เนี้ยดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย
อันนั้นสรุปแล้วกัน
สรุป
เอาสรุปของผมนะ คันนี้นะ ขับดีขึ้น รู้สึกเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น tuning เกี่ยวกับเรื่องพวงมาลัยคันเร่งเบรก ดีมาก คือเป็นคนขับก็ enjoy ได้หนึ่งคือมันทำได้ทุกอย่าง มันขับสบาย แล้ว มันเก็บของได้เยอะ มันไม่ได้ขับยากแบบยากแบบรถตู้ยาวๆ แบบ Majesty แบบ 11 ที่นั่งอะไรแบบนั้นอ่ะ อันนี้มันจะคนละ feel กัน คือทำให้รู้สึกว่าคันนี้ถ้าถามฮันนะฮันจะไม่จอดตัวเองอยู่ที่ SUV ฮันจะข้ามมาเป็นรถตู้แบบอะไรเป็น Alphard เลย รถขับฮันก็คงเอาไปเป็น MX5 86 อะไรอย่างเงี้ย แล้วมาเจอกันอีกทีถ้ารถอเนกประสงค์นะฮันจ้ำมา Alphard เลย ไม่แวะที่ซีดานหรู ไม่แวะที่ SUV คือข้ามเลยอ่ะ คือเอาให้สุดอ่ะ อาจจะเรื่องเดียวคือถ้ามีลูกแล้วมันจะลำบาก exec seat นี่แหละที่มันจะใส่ child seat ยากที่เหลือคือแบบhappy อ่ะกับคันนี้แทบจะเขาเรียกว่าแทบจะทุกมิติเลย โอเค มีเสียงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหอนนิดหน่อย แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่มันรับได้กับคุณภาพทั้งคันที่มันสะท้อนออกมา
ว้าว ถ้าถามบิวนะ <laughs> ผมเอารถไป turn เลย <laughs> แต่คือถามว่าคันนี้ดีขึ้นขนาดนั้นไหม ผมบอกเลยว่าดีขึ้นขนาดนั้น มันเป็นการก้าวกระโดด แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงจุดหนึ่งของช่วงล่างด้วย ช่วงล่างคันนี้มันเป็นช่วงล่างปรับ ระดับ แบบ Camry ด้วย คือไอโตโยต้าเนี่ยเขาจะมีไอช่วงล่างปรับระดับ แบบ mechanical เนี่ยเป็นปรับระดับแบบไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะ เป็นปรับระดับแบบกลไกอ่ะสองเกรด เกรดที่อยู่ใน Camry กับเกรดที่อยู่ใน Lexus ซึ่งคันนี้เท่าที่อ่านจาก Press Kit อ่ะก็คือไอข้อมูลตัวรถที่ญี่ปุ่นเป็นคน release อ่ะเหมือนสื่อออกมาว่ามันเป็นระบบเดียวกับ Lexus ไม่ใช่ระบบของ Camry Camry มันปรับได้ 1 กับ 2 แต่ระบบของ Lexus มันจะไล่จาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 อะไรอย่างเงี้ยมันจะปรับได้มากกว่า ส่วนตัวผมคิดว่าไอคันนี้น่าจะเป็นแบบ Lexus มากกว่าแบบของ Camry ระบบไฮบริดก็ได้เป็นระบบ E all wheel drive ถามว่าในไทยมีประโยชน์ไหมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอก มันเป็นการอัปเกรดไหมมันเป็นการอัปเกรด แรงม้าก็ได้สูงขึ้นใน gen ที่แล้ว ถ้าเกิดคุณต้องเร่งแซงอย่างเงี้ย Vellfire อ่ะแล้วคุณบรรทุกสมมุตินะ เนี่ยสมมติบรรทุกเต็มคันอ่ะโอ้โหเหนื่อยนะ เวลาคุณวิ่งต่างจังหวัดเขาขยับมาเป็น 250 แรงม้าเนี่ย สบายขึ้นเยอะนะครับ มีอะไรพูดอีกไหม
มี สิ่ง นิดเดียวเลย
ว่า
รถตู้ดีๆนะเบาะดีอะนั่งไม่เวียนหัวพอจบ
ใช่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 คนไอ้รถตู้ข้อเสียส่วนใหญ่
จบ ไม่ต้องคิดเยอะกว่านั้นเลยไม่ต้องคิดเยอะกว่านั้นเลยคิดแค่นี้พอเบาะดีกับไม่เวียนหัวจบ
คนนั่งหลังจะชอบเวียนหัวรถตู้ซึ่งอันเนี้ย ไม่มีเลยอ่ะผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดก็จะเสริมกับฮาร์ดเนี่ยแหละว่าไอ้รถคันนี้ผมแนะนำเลยว่ามันเป็นรถคู่บ้านคู่เมืองจริง คือบางคนก็บอกไม่อยากขับรถตู้อะ feel ของการขับคันนี้ไม่รู้สึกเหมือนรถตู้มันเหมือนรถเก๋งยกสูงมากกว่า ผมไม่รู้โตโยต้ามันทำยังไงนะแต่มันทำได้เก่งมากเลยว่า feel คันนี้ไม่รู้สึกแบบใหญ่เทอะทะแต่ถ้าเกิดคุณไปขับแบบอย่างที่ฮาร์ดบอกแหละ Majesty อย่างเงี้ยโอ้โหอันนั้นรู้สึกเหมือนขับรถตู้จริงๆถ้าเกิดคุณผู้หญิงผมเชื่อว่าตามโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยมีคุณแม่ขับไปรับลูกเป็นเรื่องปกติบนรถคันนี้มันขับง่ายมันขับง่ายจริงๆ ถ้าในเรื่องของว่า ในรถคันนี้อยากให้ทุกคนมี เพราะว่ามันเป็นรถที่ไว้ใจได้ แล้วรถอีกคันหนึ่งนะ คุณจะไปซื้อแบบ จากัวไปซื้อรถที่มันเป็นรถที่ดีอีกรูปแบบหนึ่งแต่มันอาจจะมีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยก็เป็นรถขับสนุกหรือเป็นรถส่วนตัวที่ชอบ หรือเป็นรถที่เอาแบรนด์อะไรเงี้ยผมแนะนำเลยมีคันนี้ไว้คันหนึ่งเหมาะมากๆ ถ้าเกิด 4 ล้านเล่นไม่ไหว มือ 2 Alphard Vellfire น่าเล่นมาก อู่ซ่อมเยอะมาก เดี๋ยวผมจะไป cover ต่อในช่วงถัดไป โอเค อ่ะสำหรับใครที่อยากเล่นมือ 2 ซึ่งมือ 2 นะ ผมบอกก่อนเลยว่าไอ้รถตระกูลเนี้ยราคาแม่งแข็งมาก ปีประมาณ 18 ขายกันอยู่1.5 ล้านถึง 2 ล้าน แล้วไมล์แต่ละคันนะ200,000ถึง300,000แบบเพียบ แต่ถามว่าในระยะประมาณ 200,000 โลมีอะไรพังบ้างเนี่ย รถผมนะ ชิ้นที่ใหญ่ๆไม่มีเลย มีเรื่องดุมล้อที่ผมไปแก้ เพราะช่วงนั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งน้ำมันท่วมบ่อย แล้วเหมือนดุมมันก็พัง อีกอันนึงคือพัดลมหน้าเครื่องเสียงดัง ไม่กี่ตังค์หลักพัน 4-5 พันมั้ง คือรถ 4 ล้านค่าดูแลแบบหลักพัน อันนี้คือเหตุผลว่าแบบทำไมคนไทยถึงนิยมคันนี้มาก คือมันยังเป็นอะไหล่โตโยต้าอยู่ไง ถ้าอะไหล่ศูนย์ไม่มีคุณไปเล่นอะไหล่ข้างนอกได้แล้วแบบมีเยอะมาก เพราะว่าคนไทยใช้เยอะมาก แต่ที่น่ารำคาญเนี่ยคืออันนี้ คุณเห็นเทปไหมไอ้สลักตัวนี้พัง แล้วรู้สึกมันไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็ fix กันแบบนี้ไปก่อนอ่ะแล้วก็บางคนกลัวไฮบริดไฮบริดโตโยต้าเนี่ยไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเกิดคุณซื้อศูนย์เนี่ยเขาก็มีwarranty แบต10 ปี แล้วก็ระบบ 5 ปีเนาะก็สบายใจกว่าเยอะเลย คือผมก็เข้าใจแหละบางคนแบบเป็นกูไม่มีเวลามานั่งดูแลเออก็รถซื้อรถศูนย์นะครับแนะนำแล้วก็อู่ที่ผมแนะนำสำหรับตัวไฮบริดคืออยู่แถวบางบอนไม่ได้สปอนเซอร์นะ อู่ช่างแดงไฮบริดราคาไม่แพง แล้วก็ช่างน่ารักมาก ผมก็เข้าศูนย์โตโยต้าแถวบ้าน แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องอย่างที่ผมบอกแหละเอาอะไรไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยผมก็จะใช้ช่างแดงนะครับไอที่น่ากลัวเนี่ยจะมี 2 ตัวก็คือตัวแบตเตอรี่กับตัวอินเวอร์เตอร์ซึ่งอินเวอร์เตอร์เนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วไม่พัง ยกเว้นว่าจะเป็น defect จากโรงงาน ซึ่งถ้าเป็น defect จากโรงงาน มันก็จะพังอยู่ใน warranty แน่นอนผมกล้ารับประกันเลย ถ้าเกิดคุณซื้อมือ2เนี่ยคุณต้องดูว่าเจ้าของของคันนี้เขาดูแลระบบหล่อเย็นดีหรือเปล่า เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เป็นเหมือนกับหัวใจสำคัญของตัวไฮบริดเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีหน้าที่แปลงไฟทั้งหมดเลยตั้งแต่regen brake จ่ายไฟต่างๆ ซึ่งเขาจะมีระบบระบายความร้อนส่วนตัวของเขา อันนึงจะเป็นของเครื่องยนต์ก็คือตัว coolant ตัวนี้ แล้วก็อันเนี้ยควรจะเป็นของอินเวอร์เตอร์เพราะว่าสายท่อมันเข้าตรงอินเวอร์เตอร์เลย ถ้าเกิดเจ้าของที่อาจจะแบบไม่ได้ดูแลคือมันอาจจะซึมอาจจะรั่ว หรือมันอาจจะพร่องอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้อินเวอร์เตอร์เนี่ย overheat แล้วก็จะพังได้ไอ้ตัวเนี้ยแพง อ๋อ แล้วคันนี้ระบบไฮบริดอะแบตเตอรี่อะจะอยู่ใต้เบาะหน้าเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นช่องระบายความร้อนของไอตัวระบบแบตเตอรี่เนาะก็เวลาเข้าศูนย์สามารถให้เขาทำความสะอาดในพวกพัดลมระบายความร้อนอย่างนี้ได้เพราะบางทีใช้ไปนานๆฝุ่นจะไปติดเยอะแต่ที่เหลือก็สบายใจเอาจริงๆสบายใจไม่มีอะไรน่าห่วง ไม่เหมือนแบบเบนซ์ BM ที่แบบเดี๋ยวถุงลมพัง เดี๋ยวนู่นนี่นั่นซึม เดี๋ยว ไอ้ที่ปรับเบาะหักอะไรอย่างเงี้ยมันแบบจุกจิกเนี่ย ใช้เถอะไม่พัง
และสำหรับคนที่ห่วงเรื่องศูนย์ไม่มีรถส่งให้ รอรถนาน ต้องไปเล่นรถเกย์ตอนนี้Alphard รอรถไม่นานขนาดนั้นแล้วนะครับ และเพื่อนๆยังได้การรับประกันจากศูนย์ไม่ว่าจะเป็นแบบ 10 ปี ระบบไฮบริด 5 ปี หมดห่วงสบายๆครับ สรุปสำหรับเจ้า Alphard ใหม่ ผมว่าคุณคงจะเห็นแล้วว่ามันว้าวขนาดไหน จาก gen ที่แล้วให้ความรู้สึกสำคัญกับคนนั่งแถว 2 มากขึ้น แต่ตอนนี้ทุกที่นั่งเลยยันแถวที่ 3 มันยกระดับไม่ว่าจะด้านความสะดวกสบายความอเนกประสงค์ อย่างในภาพเนี่ยเพื่อนผมไปยักษ์ใหญ่ประจำช่องยังนั่งแถว 3 ได้สบายๆ ลูกเล่นต่างๆ นานาที่ให้และเปลี่ยนและปรับปรุงมาทำให้เจ้าของรุ่นเก่าอย่างบิลเนี่ยอยากจะขายคันเก่าออกมาออกคันนี้เลยครับ มันอาจจะมีบางส่วนที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นรถที่เก่า เพราะว่ายังใช้เทคโนโลยีเครื่องอยู่ ไม่เรียบนุ่มเนียนเหมือนพวกรถไฟฟ้า 100%ที่เราต้องไปดูเป็นประเภทแบรนด์จีนเท่านั้นครับ แต่อย่าลืมนะครับคำว่าเก่าไม่ได้แปลว่าไม่ดี มันคนละความหมายกัน เพราะฉะนั้นแล้วผมขอให้Alphard รุ่นนี้ 9 เต็ม 10 ครับ ครบจบทุกด้าน นั่งสบาย ขับดี ไว้ใจได้ แต่เป็นของมีราคานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ